เศรษฐกิจพอเพียง เป็นเสมือนรากฐานของชีวิต รากฐานความมั่นคงของแผ่นดิน เปรียบเสมือนเสาเข็มที่ถูกตอกรองรับบ้านเรือนตัวอาคารไว้นั่นเอง สิ่งก่อสร้างจะมั่นคงได้ก็อยู่ที่เสาเข็ม แต่คนส่วนมากมองไม่เห็นเสาเข็ม และลืมเสาเข็มซะด้วยซ้ำไป พระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอกระสัง ตั้งอยู่ที่ถนนเทศบาล 3 ตำบลกระสัง อำเภอกระสัง จังหวัดบุรีรัมย์ สังกัดสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยจังหวัดบุรีรัมย์ สำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ กระทรวงศึกษาธิการ กศน.อำเภอกระสัง ภายใต้การบริหารงานโดย นางนุจรี ส่องศพ ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอกระสัง โดยมีจำนวนครูและบุคลากรจำนวนทั้งสิ้น 36 คน เอกลักษณ์ของสถานศึกษาคือ เครือข่ายดี มีคุณธรรม น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ส่วนอัตลักษณ์ของสถานศึกษา คือ ใฝ่เรียนรู้คู่คุณธรรม น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และปรัชญาของสถานศึกษาคือ คิดเป็น ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอกระสัง ได้รับประกาศให้เป็นสถานศึกษาแบบอย่าง การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ และการบริหารจัดการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สถานศึกษาพอเพียงกระทรวงศึกษาธิการ เมื่อปีพุทธศักราช 2557 ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอกระสัง ได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาเป็นปรัชญานำทางในการพัฒนาสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง เพื่อเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน และเพื่อบ่มเพาะคุณลักษณะอยู่อย่างพอเพียง ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ให้สอดคล้องกับหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอกระสัง ได้จัดการศึกษาตามหลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 มีการจัดการเรียนการสอนที่สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ของสถานศึกษา คือ มุ่งจัดการศึกษาเพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิตอย่างมีคุณภาพ ส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม พัฒนาการเรียนรู้ด้านเทคโนโลยี ส่งเสริมอาชีพตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยภาคีเครือข่ายมีส่วนร่วม ผู้บริหารเป็นผู้นำและมีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้เกี่ยวกับการจัดการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยการปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี เป็นเหตุเป็นผลพอประมาณ ตลอดจนการใช้ความรู้คู่คุณธรรมในการดำเนินชีวิต เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันที่ดีต่อการเปลี่ยนแปลงต่างๆ เป็นที่ปรึกษาและให้คำแนะนำในการขับเคลื่อนสถานศึกษา สู่การเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา
ดิฉัน นางนุจรีส่องศก ผู้อำนวยการกศน.อำเภอกระสัง ตามที่กระทรวงศึกษาธิการ มีนโยบายมุ่งพัฒนาสถานศึกษาทุกแห่ง ให้สามารถจัดกระบวนการเรียนการสอนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และเพื่อให้การพัฒนาเป็นไปอย่างมีคุณภาพ ด้วยความยั่งยืน จึงพัฒนาสถานศึกษาพอเพียง ให้เป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา เพื่อเป็นเครื่องมือสำคัญในการขยายผลการขับเคลื่อนสถานศึกษาพอเพียง กศน.อำเภอกระสัง เป็นสถานศึกษาพอเพียงในปี 2557 จากการบริหารงานที่ผ่านมา ดิฉันได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในการดำเนินชีวิต และการบริหารจัดการสถานศึกษา ในงานบริหารงานทั่วไป งานบริหารงบประมาณ งานบริหารวิชาการ และการบริหารงานบุคคล ได้ส่งเสริมและสนับสนุนให้ครูและบุคลากร ได้รับการพัฒนาให้มีความรู้ ความเข้าใจ และความสามารถ น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในชีวิตประจำวัน และการปฏิบัติงาน อีกทั้งพัฒนาวิธีการจัดกระบวนการเรียนรู้ เพื่อใช้ในการจัดการศึกษา ทั้งการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน การศึกษาต่อเนื่อง และการศึกษาตามอัธยาศัย พัฒนาอาคารสถานที่ให้เอื้อต่อการเรียนรู้ ได้ดำเนินงานร่วมกับภาคีเครือข่าย ทั้งในและนอกสถานศึกษา ส่งผลให้ทั้งนักศึกษาและประชาชน มีความรู้ มีหลักคิด หลักปฏิบัติในการดำเนินชีวิต มีความเป็นอยู่ที่ดี มีอาชีพ เกิดการพัฒนาที่สมดุล มั่นคง และยั่งยืน
ครูแกนนำทุกคนของกศน.อำเภอกระสัง มีการพัฒนาและต่อยอดนวัตกรรม วิธีการจัดการเรียนรู้ที่ดี ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และศาสตร์การพัฒนา3ศาสตร์ ที่ส่งผลต่อการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ตรงตามคุณลักษณะอันพึงประสงค์ 8 ประการ ตระหนักและเห็นคุณค่าของการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และศาสตร์การพัฒนา3ศาสตร์ พร้อมทั้งน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการออกแบบและจัดกิจกรรมการเรียนรู้ มีแผนการจัดการเรียนรู้บูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในแต่ละกลุ่มสาระการเรียนรู้ สามารถใช้สื่อและนวัตกรรมการเรียนรู้ในการจัดกิจกรรมที่สอดคล้องกับบริบทและความต้องการของผู้เรียน จัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนได้อย่างถูกต้องและมีคุณภาพ มีวิธีการวัดและการประเมินผลการเรียนรู้ของผู้เรียน
การที่กับผมได้มาทำงานในอาชีพเป็นครูนะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ โชคดีเป็นอย่างมากของกับผมนะครับแต่การที่เป็นครูแล้ว เป็นแบบอย่างที่ดีนะครับบนพื้นฐานความพอเพียงนั้น เป็นสิ่งที่ไม่ง่ายเลยนะครับก็ผมในการที่มาเป็นครูนั้นผมได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของพ่อหลวงรัชกาลที่9นะครับ มาจัดทำแผนการเรียนการสอนนะครับและสอดแทรกเนื้อหาสาระบูรณาการเข้ากับกิจกรรมต่างๆของสถานศึกษา ทั้ง การศึกษาด้านการศึกษาขั้นพื้นฐานการศึกษาตามอัธยาศัยและการศึกษาต่อเนื่องนะครับ จึงทำให้ผู้เรียนของกศน.อำเภอกระสังนั้นได้มีความรู้มีความเข้าใจในเรื่องของหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเป็นอย่างดีและสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้สอดคล้องกับการกำหนดเอกลักษณ์ของสถานศึกษาที่ว่าเครือข่ายดีมีคุณธรรมน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ทั้งในและนอกสถานศึกษา จนมีผู้เรียนที่มีคุณสมบัติอยู่อย่างพอเพียง สามารถเป็นแกนนำในการจัดกิจกรรมการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่ภายในสถานศึกษาได้
การที่ดิฉันได้มีโอกาสเข้ามาศึกษากับกศน.อำเภอแล้วในระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน แล้วได้ศึกษาด้านการฝึกอาชีพไปด้วย จึงได้ฝึกอาชีพการทำน้ำพริกปลาร้าพื้นบ้าน ซึ่งเป็นอาชีพที่เกิดจากภูมิปัญญาท้องถิ่น ทำให้มีรายได้แก่ตนเองและครอบครัว แล้วครูก็ได้นำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาให้ความรู้ในเรื่อง การฝึกอาชีพ และด้านความสามัคคี
กศน.อำเภอกระสังมีแหล่งเรียนรู้ฐานการเรียนรู้ เพื่อเสริมสร้างอุปนิสัยอยู่อย่างพอเพียง ที่สอดคล้องกับภูมิสังคมของสถานศึกษา ซึ่งอยู่ในพื้นที่ที่ทำการเกษตร ประกอบกับสถานศึกษา มีพื้นที่ในการทำกิจกรรม และมีครูเป็นวิทยากรรับผิดชอบประจำทุกฐานการเรียนรู้ ซึ่งสามารถอธิบายการใช้ประโยชน์จากฐานการเรียนรู้ในการเสริมสร้างอุปนิสัยอยู่อย่างพอเพียงได้อย่างถูกต้องและชัดเจน ฐานการเรียนรู้ที่ 1 โคกหนองนาโมเดล ฐานการเรียนรู้ที่ 2 ถังน้ำมันรีไซเคิล ฐานการเรียนรู้ที่ 3 จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ฐานการเรียนรู้ที่ 4 การปลูกพืชสมุนไพร และมีแหล่งการเรียนรู้นอกสถานศึกษาได้แก่ ฐานการเรียนรู้ที่ 5 อาชีพพอเพียง สู่ความยั่งยืน ตั้งอยู่ที่บ้านสูงเนิน หมู่ที่ 1 ตำบลสูงเนิน อำเภอกระสัง จังหวัดบุรีรัมย์ คณะกรรมการสถานศึกษาของศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอกระสัง ประกอบด้วยผู้ทรงคุณวุฒิในด้านต่างๆ ที่มีความรู้ความเข้าใจในหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีความสนใจ เห็นคุณค่า ศรัทธาและมีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และเป็นที่ปรึกษาให้กับผู้บริหาร คณะครู และบุคลากรทางการศึกษาในสถานศึกษา ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอกระสัง มีห้องศูนย์รวมข้อมูลการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ของกศน.อำเภอกระสัง โดยจัดวางสื่ออุปกรณ์ที่เหมาะสม เนื้อหาสาระองค์ความรู้เกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงที่เพียงพอ ผลสำเร็จของการจัดการศึกษาของศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอกระสัง สามารถพัฒนาผู้เรียนให้มีความรู้ความสามารถ เกิดทักษะกระบวนการคิดจากการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติ ผู้บริหาร ครูและบุคลากรทางการศึกษา นักศึกษาของศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอกระสัง มีความตั้งใจ มุ่งมั่นเพื่อพัฒนาสถานศึกษาให้เป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา เพื่อเป็นการน้อมระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณอันยิ่งใหญ่ สืบสานพระราชปณิธานตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ให้ดำรงสถิตอยู่ในดวงใจของประชาชนชาวไทยทุกคนตลอดไป